เพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินสำนักสักชี้ลาบูบูเป็นสัตว์ชั้นสูงแนะถมสีตามวันเกิดลงยันเสริมสิริมงคล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีSocial วันนี้เราก็จะพามาดูเทรนด์นะผมประจำสัปดาห์นี้นะครับว่าในโซเชียลต่างๆเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตบ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากทุกคนกด subscribe ช่องเราด้วยแล้วก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของเราได้ตามนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยผมจากเพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินสำนักสักชี้ลาบูบูเป็นสัตว์ชั้นสูงแนะถมสีตามวันเกิดลงยันเสริมสิริมงคล มันไปถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอลาบูบูอ่ะ รู้นะว่ามันเป็นเทรนด์นะตอนนี้นะปัจจุบันโอ้โหแต่ก็ไม่นึกว่า มันจะไปถึงขั้นนี้มีตัวคาราโอเกะขึ้นอย่างนี้ด้วยว่าสั้น <laughs> ไปอันต่อไปดีกว่าทุกคนจากเพจการบ้านวันนี้ขอบิณฑบาตนะโยมอันนี้ก็เป็นช่องแชทนะผมเด็กชายสมอแตะ แค่ชื่อก็ ถามจริงโกรธปะโกรธเรื่อง อันนี้เป็นช่องแชทละเหมือนแบบไปทำอะไรมาให้โกรธหรือเปล่าที่เรารักเธอทุกวันนะโกรธปะเราอ่ะไม่โกรธแต่แฟนเราอ่ะโกรธมาก <laughs> เวลาจะไปแชทจากใครก็ระวังแฟนเขาโกรธนะครับทุกคน มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อไหร่ทางบ้านเธอจะเลิกกีดกันเราสองคนสักทีพ่อกับแม่เหรอเปล่าลูกกับผัวเธอพาม โอ้ยไปอันต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นคลิปใน Facebook นะครับผมจากเพจหมาฮอตสไตล์ไทยบ้านฉันจะพาเธอลอย โอ้โหสไลด์โอ้โหน่าสนุกอะทุกคน จุกอะ <laughs> ดูมันนั่งกุม โอ้ย ขอให้พี่ในคลิปหายไวๆนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่เพจนัดเป็ดแคปชั่นแป้งบางกรอบ เป๋าบางกรอบ โปรพิซซ่าคอม99บาทโปรพิซซ่าฮัท98บาทผมนี่ทั้งตัวเหลือ20ใช่ ผมนี่แหละที่ทั้งตัวเหลือ20หลายๆคนคงรู้เลยใช่ไหมช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับพิซซ่าถาดละ99บาท ระหว่างพิซซ่าคอม99บาทกับพิซซ่าฮัท98บาทผมจะเอาตังค์ไหนซื้อดีครับ เฮ้ยแล้วเรายังคงอยู่กับเพจนัดเป็ดนะครับผมแคปชั่นอ้าวอีฝนฝนอีกแล้วเหรอจะมีอะไรแย่ไปกว่าหน้าฝนอีกวะ หน้ามึงไง ทำไมพี่เมฆโหดจัง <laughs> อย่าไปห้าวกับเมฆก้อนนี้เด็ดขาดเลยนะทุกคน
Okay.
ว่าแล้วต้องมีคอมเมนต์นี้อยู่ แกก็แรงเกิน <laughs> มาที่ทางด้านอนิเมะกันบ้างครับผมจากเพจฉันคือนารูโตะรู้หรือไม่ก็อตอุซบกับโซเงคิงอาจจะเป็นคนเดียวกันจมูก กระเป๋า ที่คาดเอว และปลอกแขน ผมว่ามีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้มากเลยว่าโซเงคิงอาจจะคือก็อตอุซบทุกคน แล้วก็คอมเมนต์จากแอดมินครับความลับของโลกวันพีซ ถือว่าเป็นการตั้งประเด็นที่น่าสนใจมากทุกคนลูกเพจด่ากูโง่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ มีม <laughs> จากว่าวันพีซแล้วกันนะครับแต่จากเพจฉันคือนารูโตะนะแต่มันก็เป็นโลกอนิเมะนะครับผมเราก็แวะเวียนมาโลกของอนิเมะกันบ้าง มากันที่เพจเบลส์แคปชั่นยกให้เลยเธอตัวไหนแพงสุดตัวนี้อ๋อมันตอนนี้ก็ art toy ใช่ไหม ตัวไหนหายากสุดตัวนี้ และตัวไหนน่ารักที่สุดก็คงจะเป็น ตัวไหนเนาะอาจจะต้องเป็นตัวสีม่วงที่เหลือแน่เลยตัวนี้ ไม่ แหวะ <laughs> art toy ถึงกับอ้วก แล้วคอมเมนต์จากแอดมิน มางึงพ้อง แรงเดี๋ยวแรงอ่ะ เขินเลยเดี๋ยวเอาไปใช้เอาไปใช้แล้วเราก็เข้ามาเยี่ยมชม TikTok กันบ้างครับทุกคนจากช่องทำงานไปเลี้ยงลูกไปเมื่อหมาม้าซื้อของเล่นอันใหม่มาให้น้อง
えええええええ
<laughs> คุณพ่อสนุกเลย <laughs> เอ็นดู
え
คุณพ่อชอบใจ คุณพ่อชอบใจน่าซื้อมาเล่นแต่ไอตัวเล็กของผมน่าจะแปะปุ๊บก็ปัดออกทันทีเลยนะ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักชอบชอบชอบแล้วก็มาช่องต่อไปครับผมจากช่องอันกอริมอมีแฮชแท็กว่าวันพีด้วย คอสเพย์ อ๋อนึกออกแล้ว ทุกคนจำกันได้ไหมวันพีซไอ ตอน time skip 2 ปีมันจะมีแก๊งหมวกฟางตัวปลอม <laughs> คอสเหมือนมาก เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเข้าใจทำนะ แล้วก็มาที่ช่องต่อไปนะครับผมมีแคปชั่นว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ยโมเมนต์น่ารัก อ๋อมีทำ
เอ้า ควายแล้วกูนั่งอยู่ดีแล้วมาปรับเบาะปัญญาอ่อนปะเนี่ย ไม่มองเลย
<laughs> ช็อต feel ผมยังพูดไม่จบเลย <laughs> พ่อบ้านไม่ควรไปลอกเลียนแบบนะครับผมรถบางคันระบบมันไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็มาที่คลิปสุดท้ายครับผมจากช่อง Female Thunder Zero ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยทุกคน
พี่พอดีงูเข้าบ้านนะครับ
งองูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านนะครับพี่ ที่อยู่ตรงหลังค่ายจักรพงศ์ครับพี่
ที่
แล้วพี่ไม่เข้าอ่ะ
อะไรนะครับ
อะไรวะ
แล้ว พี่ให้มันเข้าไปทำไมอ่ะ แล้ว พี่ให้มันเข้าไปทำไมอ่ะ
พี่ให้มันเข้าไปทำไม พี่ให้มันเข้าไปผมจะเอางูเข้าบ้านมาทำไม <laughs> แต่ไม่ต้องตกใจไปครับทุกคนมีนะครับแคปชั่นระบุไปแล้วหลังจากที่โทรไปแจ้งพี่เขาก็เข้ามาดูเร็วมากค่ะปลองูเข้าจริงๆนะคะไม่ได้โทรไปแกล้ง รบกวนทุกท่านคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ไม่พาดพิงไปถึงที่อื่นนะคะขอบคุณค่ะ โอเค ก็เป็นจังหวะช็อต feel ไปเนาะเมื่อกี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเทรนประจำสัปดาห์นี้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมาตามช่องทางต่างๆนะครับผมแล้วผมก็จะพัฒนาต่อไปเนาะแล้วก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับสวัสดีโซเชียลบ๊ายบายสวัสดีครับ